เฝ้ารอมาแสนนาน หมัดนินจา ตอนนี้ผมมีแต่หมัดแบบกุ้ยอะดูดิเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเนี่ยมีแต่หมัดแบบอะไรก็มีดูดูดิผมว่าประมาณ สามพัน เพชรนะครับทุกตู้นั่นแหละมันมาตรฐานอยู่ที่ สามพัน เพชรนะเออเดี๋ยวลองดูว่าเราจะดวงดีก่อนจะถึง สามพัน เพชรหรือเปล่าเพราะมันก็มีโอกาสออกมาเลยไงโทเค็นมันทำมาเหมือนแบบว่าใช้น้อยได้ไปสามโทเค็นนะแต่จริงๆแต่ละอันออกยากสองอันแรกออกง่ายอันสุดท้ายอะรอไปถึงน่ะ สามพัน เพชรผมดูหมดแล้วเกมอะ ไหนปะรายง่ายแล้ว หลอกเด็กอะหลอกเด็กผมไม่ผมไม่ดีใจนะครับ อีกไม่เกินสามครั้งโทเค็นที่สองจะออก เราดูเลย ผมไม่มั่วด้วย อ้าวไม่ออก โอเคผมน่าจะมั่ว โอเคหนึ่งพันเพชรได้สองโทเค็น แล้วมันจะหมดสามพันเพชรได้ไงวะในเมื่อมันออกมาสองแล้วมันก็ต้องออกทีเดียวเลยดิผมให้ไม่เกินสองพันเพชรเดี๋ยวก็ได้แล้ว เออ สองพันเพชรโทเค็นโทเค็นโอ้ลืมเผลอกด สองพันเพชรแต่โทเค็นเท่าเดิมอ่ะ เฮ้ย อุ้ย เออ มาเร็ว เท่าไหร่วะ เจ็ดสี่สองหนึ่ง สองพันสองร้อยเพชรไม่แย่ไม่แย่ไม่รู้ว่าเขาหมดกันเท่าไหร่อ่ะแต่ผมว่าไม่แย่ว่ะเฝ้ารอมาแสนนาน โอ้โห เสียงหมัดอ๋อมีเสียงหมัดด้วย เอ้ยอันเท่จริงๆ